หลายคนยังไม่รู้กินไข่และเห็ดช่วยชะลอการเกิดผมหงอกได้ แถมเส้นผมสุขภาพดี หนาดกดำด้วย ไข่เนี่ยเป็นโปรตีนที่หาทานได้ง่าย มีสารอาหารจำเป็นต่อร่างกายมากมายค่ะ โดยเฉพาะโปรตีนและไบโอติน ที่มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของเล็บและเส้นผม และยังช่วยซ่อมแซมเคราตินของเส้นผมให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ทำให้เส้นผมสุขภาพดี มีน้ำหนักไม่ชี้ฟูส่วนเห็ดไม่ว่าจะเป็นเห็ดหอม เห็ดนางฟ้า เห็ดแชมปิญอง เห็ดฟาง หรือว่าจะเป็นเห็ดเข็มทอง ล้วนมีซิลิเนียมที่เป็นสารอาหารสำคัญต่อเส้นผม ช่วยลดการเปลี่ยนของสีผมให้น้อยลง ลดความผิดปกติของเม็ดสีผม และยังช่วยให้เส้นผมไม่หลุดร่วงง่าย การทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ ห้า หมู่ ในปริมาณที่เหมาะสม และได้รับสารอาหารที่เพียงพอ มีส่วนสำคัญอย่างมาก ที่จะช่วยให้ทั้งสุขภาพร่างกายองค์รวม และเส้นผมมีสุขภาพที่ดีสำหรับวิธีดูแลแบบธรรมชาติ ไม่เพียงแต่ปลอดภัยเท่านั้น ยังช่วยฟื้นฟูเส้นผม และชะลอการเกิดผมหงอกได้ โดยไม่ต้องกังวลจากผลข้างเคียงจากการใช้สารเคมีด้วยนะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากให้กำลังใจกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ